بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ <coughs> การดำเนินชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมนั้น ต้องมีความเข้าใจ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของอะกีดะห์ เรื่องของหลักความเชื่อ เรื่องของหลักศรัทธา เพื่อ ที่จะไม่ทำให้เรานั้น ขายศาสนาในขณะที่เกิดวิกฤตบนโลกดุนยานี้ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าหากว่า กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ของเราเนี่ย ไม่มีความเข้าใจ รูบูบียะห์ก็ไม่เข้าใจอูลูฮียะห์ก็ไม่เข้าใจ รูบูบียะห์ก็คือ อัลลอฮ์ เป็นผู้บริหารกิจการงานทั้งหมดบนโลกดุนยานี้ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น นะครับอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ อูลูฮียะห์ล่ะ ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์บริจาคเพื่ออัลลอฮ์ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ นะครับนี่คือการที่เรา จะต้อง แบ่งเวลารับรู้แบ่งเวลารับฟัง ฉะนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบหรือให้เกิดวิกฤตบนโลกดุนยานี้ จะไม่ทำให้ผู้ศรัทธานั้นต้องสั่นคลอน หรือตีโพยตีพายตีอกชกตัวเหมือนกับยุคยาฮิลียะห์ในยุคต้น แต่ถ้าไม่เข้าใจชะฮาดะห์อันแรกคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลามะบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์พระเจ้านบีหลายอย่างที่เขาเชื่อกัน แต่สำหรับมุสลิมแล้วองค์เดียวคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นี่คือ รุกลอิสลามห้าประการ และถ้าเราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วเนี่ย หมดสิทธิ์ครับ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพิจารณาถึงอามันที่ถัดรองลงมา ไม่ว่าจะเป็นละหมาด ไม่ว่าจะเป็นซะกาตไม่ว่าจะเป็นฮัจญ์หรือไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดอะไรก็ตาม คนเหล่านี้ จะไม่ให้ความสนใจอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นพี่น้องครับ อิอ์ละมู ท่านทั้งหลายจงทราบเถิด อิบาดัลลอฮ์ โอ้บ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ย อันนันมุสลิมะ ยุฟตานุฟีฮาซิฮิดดุนยาบิอันวาอิมมินันฟิตัน ว่าแท้ที่จริงคนที่เป็นมุสลิมนั้นนั้น เขาจะต้องถูกทดสอบในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ บิอันวาอิมมินัลฟิตันด้วยชนิดต่างๆของการทดสอบจากอัลลอฮ์ ความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยความยากจน ความแร้นแค้นความเจ็บป่วยสุขภาพดี รวยทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองทั้งหมดเนี่ยเป็นการทดสอบทั้งสิ้น และเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นที่โดนกับเราที่กล่าวเมื่อเมื่อกี้เนี่ยว่าเป็นการทดสอบ <coughs> พี่น้องครับ ก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ แบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอานแบ่งเวลาในการที่จะดูความหมายของกุรอาน ฉะนั้น <coughs> พี่น้องครับ ยุฟตานุฟิสซรอ ถูกทดสอบด้วยกับความสุข ที่อัลลอฮ์ให้ดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่พร้อมทุกอย่างนี่ก็เป็นการทดสอบ ยุฟตานุ บิดดอรอ ถูกทดสอบด้วยกับความทุกข์ยากความลำบาก ทำไมอ่ะ ฮันยัสกุรุบิลอูลาวะฮันยัสบิรุบิซานีว่าบ่าวของอัลลอฮ์นั้น จะขอบคุณอัลลอฮ์ ในประเด็นแรกหรือเปล่า คือถูกทดสอบให้สุขภาพดี และจะอดทนในประเด็นที่สองหรือเปล่าคือดอรอเวลาได้รับความทุกข์ยากนั้น เราจะเป็นบุคคลที่นิ่ง และยอมรับกับการทดสอบของอัลลอฮ์ไหม ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ขึ้นอยู่กับการศึกษาขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ดังนั้น ยุฟตานุ บิลกินาวัลฟัก ถูกทดสอบด้วยกับความร่ำรวยความมั่งมีสีสุข และถูกทดสอบด้วยกับความยากจน ยุฟตานุบิสซิฮะติวัลมาร ถูกทดสอบด้วยกับสุขภาพดีและป่วยไข้ ยุฟตานุบิลเอาลาดวัลอุกมิ ถูกทดสอบด้วยกับลูกมากหรือการเป็นหมันกับภรรยาของภรรยาของเรา นี่เป็นการทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างในโลกดุนยา ทีนี้ การที่คนคนนั้นจะรู้ได้ว่าอันนี้เป็นการทดสอบนั้น เขาก็จะต้องแบ่งเวลาในการเรียนรู้แบ่งเวลาในเรื่องของการศึกษาในเรื่องราวของศาสนาเพราะนั้นทุกวันนี้นะ ใครจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ คำพูดคำนี้ผมพูดบ่อย และคนทุกวันเนี่ยอยู่เหมือนกับพวกเขาเน่ะมีคนรับรองว่าจะได้สวรรค์และจะได้นรก ไม่รับรู้อะไรเลย ยะละมูนะซอฮิรอมมินันฮายาติดุนยาบุคคลเหล่านั้นรับรู้เรื่องเดียวคือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกดุนยานี้ วะฮุมอานิลอาคิเราะติฮุมกอฟิลูนแต่เรื่องราวของอาคิเราะห์คนเหล่านี้ลืมสนิทพี่น้อง ก็การดำเนินชีวิตของสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วยกับพวกเขาเนี่ยลองสิพี่น้องอายุสิบหกสิบเจ็ดไปถามที่รุกลอิสลามเรียงถูกไหม ไปถามที่รุกลอีมานเรียงถูกไหม พี่น้อง เรียงไม่ถูกและไม่รู้รุกลเนี่ยมันจะเหลือไหม พี่น้องครับคนเราเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ย ลำบากเหลือเกินชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ผมต่อให้รวยร้อยล้าน ลำบากยังไงล่ะ ไม่มีคำว่าพอกับทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเขาเหล่านั้น ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ดังนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันกะบูตอายะห์ที่หนึ่งถึงสอง ให้พี่น้อง ได้เอาเป็นตัวอย่าง ว่าเวลาอ่านกุรอานแล้วเนี่ยอย่าอ่านเอาแค่ถูกตัวถูกรูปเสียงดีอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วท่านรอซูลก็ชอบฟังจากซอฮาบะห์ที่อ่านกุรอานเสียงดีที่สุดชอบมากแต่ทำไมเราไปหยุดแค่อ่านกุรอานถูกตัวและเสียงดี ทำไมจึงไม่ดูความหมายของกุรอานที่อัลลอฮ์พูด และเราจะรู้ได้ยังไงว่าอัลลอฮ์ ให้คนเข้าสวรรค์นะคนชนิดไหน เราจะรู้ได้ยังไงที่อัลลอฮ์จะให้คนถูกอาซาบคนชนิดไหน ก็เพราะเราอ่าน เหมือนกับ หนังสือต่างๆบางครั้งหนังสือพิมพ์นี่เราวิเคราะห์ซะ เล่มหนึ่งหรือวิเคราะห์จะเป็นอาทิตย์เลยแต่อัลกุรอานของอัลลอฮ์ไม่เคยดูความหมายที่บรรดาศิษย์เก่าอาหรับเขาแปลเอาไว้ แย่ครับพี่น้อง เนี่ย อายะต่อไปนี้ ซูเราะห์อังกะบูต อายะที่หนึ่งถึงสอง อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม อัลิฟลามมีม อะฮัซิบันนาส อายุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน นี่คือดูความหมายหลังจากอ่านเอารางวัลตัวละสิบ รางวัลแล้ว ความหมายคืออะไร มนุษย์นั้นคิดไปหรือว่าการที่พวกเขาเหล่านั้นจะถูกทิ้งให้กล่าวว่าอีหม่านแล้วโดยที่เขาจะไม่ถูกทดสอบ พี่น้อง นี่คือแปลนี่คือดูความหมายภาษาไทยพอเราดูความหมายภาษาไทยปั๊บเราสะดุ้งเลย กับการดำเนินชีวิตของเรามาในอดีตสามสิบปีสี่สิบปีที่ผินหลังให้กับอัลลอฮ์ จนกระทั่งรุกลอีมานหกอีกลอีมานหกรุกลอีมานอิสลามห้าเรียงไม่ได้พี่น้อง แต่ว่าเรื่องดุนยานี้พี่น้องครับ แข่งขันกันจังเลย เป็นเรื่องดีครับอิสลามก็ใช้อย่างนั้น แต่ทำไมเราแข่งขันกันในเรื่องของดุนยาล่ะ ไม่เอาการแข่งขันดุนยาเนี่ยไปสัมพันธ์กับเรื่องของอาคิเราะห์ด้วย พอเรื่องของดุนยาไม่สัมพันธ์กับอาคิเราะห์เวลาอัลลอฮ์ให้ริสกีเรามาเราก็จะบอกว่าเป็นของฉัน พอบอกว่าเป็นของฉันเนี่ยให้ไม่ได้ละ ใครมาขอก็ให้ไม่ได้จะสร้างมัสยิดก็ทำไม่ได้จะโรงเรียนก็ทำไม่ได้ห่วงลูกอย่างเดียว แต่เวลาลูกไม่ละหมาด ลูกไม่เข้าใจศาสนาไม่เคยห่วงเลยห่วงเรื่องดุนยาของลูกเราเป็นพ่อที่ดีหรือเป็นพ่อที่ไม่ดีพี่น้อง ดังนั้น วิกฤตกำลังเกิดขึ้นใช่ไหม วิกฤตนี่กำลังเกิดขึ้นใช่ไหม และถ้ามันหนักกว่านี้นะ คนที่จะไม่รอดในขณะที่เกิดวิกฤตเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะบอกให้พี่น้อง มีคนอยู่สี่ประเภท ที่จะไม่รอดในขณะที่เกิดวิกฤตไม่รอดคืออะไร อะไรก็ได้ที่ให้ได้มาและไม่ให้ฉันจบชีวิตเร็วๆฉันยอมหมด จะเสียเงินจะอะไรต่ออะไรก็ช่างนี่คือคนที่ไม่ยอมกับบาลาที่อัลลอฮ์ทดสอบ ฉะนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ กุลลุอุมมะตินอุซิบัตบินออิลอาซาบ อะลาไอดินมาลาอิกะติกะซอยฮะติญิบรีลอะลัยฮิสสลามบิสมูด ทุกประชาชาติที่ถูกลงโทษ ด้วยกับชนิดต่างๆของการลงโทษด้วยกับมือของบรรดามาลาอิกัต เช่น เสียงกำประนาศของญิบรีลอะลัยฮิสสลามด้วยกับโกมสมูด ไปอ่านดู ว่าโกมสมูดผิดอะไร วะอิรซาลุเรีย อะลาอาเดน และส่งลมมาพัดพวกอาร์ตจนกระทั่งไม่เหลือ เนื้อหนังมังสาลุหมด วัลคอซับบิกอรูน ธรณีสูบกอรูนต่อหน้าต่อตาคนมากมายก่ายกองใครช่วยได้ และ ว่ากอลบิญิบรีนดิยาริสมูด ดิยาริเกามิลูด พลิกแผ่นดินโกมของใคร โกมของลูด ที่ผู้ชายต่อผู้ชายเอากันเอง ฉะนั้น การที่กฎหมายยอมรับ ให้ผู้ชายกับผู้ชายเอากันเองนั่นคือประวัติศาสตร์เมื่อพันกว่าปีสองพันกว่าปีได้เกิดขึ้นมาแล้วอัลลอฮ์พลิกแผ่นดินครับ จากหน้าแผ่นดินที่เราเดินอัลลอฮ์พลิกคว่ำไปเลยหมดเลยไม่เหลือเลย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดังนั้นอิลลามันกัซบะบิฮาซัลกุรอาน ที่ทรยศมาทั้งหมดที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังในกุรอานเนื่องจากอะไรครับ ทรยศต่อ รอซูล ต่อนบีมูซานบีอีสานบีนูนบีอะไรต่ออะไรมากมาย และอุมมะของนบีมุฮัมมัด ที่กำลังถูกโควิด สิบเก้า เล่นงานก็เนื่องจากว่า ไม่เชื่อในคำสอนของอัลลอฮ์ และรอซูล ฟะกัดตะวัลลัลลอฮุอิกอบะฮุมบินัฟซิฮิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง เอาการลงโทษนั้นอัลลอฮ์เล่นงานด้วยพระองค์เอง อัลลอฮ์บอกในกุรอาน ฟะซัรนีวะมันยุกัซซิบุบิฮาซัลหะดีษซะนัสตัดริจุฮุมมินไฮซุลายะละมูน อัลลอฮ์บอกว่า จงปล่อย ให้ข้าเถิดสำหรับผู้ที่ปฏิเสธกุรอาน เราจะนำพวกเขาสู่การลงโทษทีละขั้นโดยที่พวกเขาไม่รู้ มินไฮซุลายะละมูนทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอน ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถามว่าการดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาบนโลกดุนยานี้ สำหรับมุสลิมนบีได้เปรียบเทียบ นะ ชนกลุ่มหนึ่ง ลงทะเล ไปในเรือลำเดียวกัน พี่น้อง ลงทะเลไปในเรือลำเดียวกัน จับฉลาก จับฉลากอีกกลุ่มหนึ่ง อยู่ชั้นบน อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ชั้นล่าง อีกกลุ่มที่จะไปเอาน้ำ เขาน้ำอยู่ชั้นบน ไอ้กลุ่มชั้นล่างเวลาจะไปเอาน้ำก็สร้างความรำคาญให้กับคนชั้นบนที่เขาจะพักผ่อนที่เขาจะนอนหลับ ไหลเที่ยวเข้า ก็ถูกตวาดบ้างถูกตำหนิบ้าง เมื่อโดนเข้าอย่างนี้ คนชั้นล่างก็ประชุมกันว่า ไอ้ส่วนของเรานี่มันก็เรือชั้นล่างนะ ส่วนของเขามันก็เรือชั้นบน ฉะนั้นถ้ามันเกิดวิกฤตแบบนี้นะ เราอยู่ชั้นล่างนี่เจาะเรือดีกว่า น้ำท่าเอาสบายหมดไม่ต้องไปเดินขึ้นไปเอา พี่น้อง ทีนี้ เมื่อคนชั้นล่างลงมติที่จะเจาะเรือ เนื่องจาก ปัญหาเรื่องน้ำ ผมถามว่า ถ้าคนชั้นบนรู้ ว่าคนชั้นล่างจะเจาะเรือ และไม่ปรามเนี่ยถ้าเรือจมเนี่ย สองชั้นนี่หายนะทั้งหมดไหม พี่น้อง สองชั้นเนี่ยหายนะทั้งหมดไหมหายนะทั้งหมดเลย นั่นมันเป็นภาพฉายให้เห็นว่า ลาตะกอฟิตนะตุน อิลลามัน ตะรอกะ มาอามารัลลอฮุบิ ความโกลาหลโกลาหมานจะยังไม่เกิด นอกเสียจากว่ากลุ่มชนนั้นทิ้งการเรียนรู้ทิ้งการตักเตือนกันในสิ่งที่เป็นความดีงามอินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์